สวัสดีครับพบกับร้านช่างเต๋านะครับ วันนี้จะมารีวิวฝาจอ ราคาเบาแน่นอนจอ iPhone ด้วย เดี๋ยวมาดูจอกันก่อน จอ iPhone นะครับ หาซื้อเคสใส่ได้เลย แล้วก็ถือเล่นได้เลย ไม่ต้องห่วงตัวนี้ ในชุดจะมีรีโมทไปให้นะครับ มีจอไปให้มีฝาไปให้1ใบนะครับ อยากได้อะไรเพิ่มแจ้งนะครับ เดี๋ยวแถมไว้ให้ครับ ถ้าแถมได้นะฮะ ฝาก็เป็นฝาสวยๆครับ หลังนิ่มอยู่แล้ว เพราะมันเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ทำให้เป็นหลังนิ่ม พอลูกค้าไปถึงนะครับ ชาร์จแบตนะครับ อย่าลืมแกะสติกเกอร์ออกนะครับ มาดูกันครับ เปิดจอตรงนี้นะฮะ5 3 2 เห็นไหมฮะ532นะครับ5 3 3เห็นไหมฮะ4 5 6เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะ เปิดหนึ่ง5 3 เอี่ยวเห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ วิธีปิดก็กดปิดได้เลยฮะ แค่นี้เองนะครับ เล่นได้ทั้งคืนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดนะครับ เครื่องไม่ได้ทำงานตลอด ถ้าเราไม่กดรีโมทนะฮะ สนนราคาอยู่ที่ 9,900 บาทพอครับ รวมส่ง ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับ